วัสดีครับ วันนี้ทาง JP Car รถบ้านก็จะมานำเสนอในส่วนของ Civic Es ตัว E นะครับ Vtec ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อป ในรุ่นรองท็อปก็จะให้มาในส่วนของดิสเบรก4ล้ออยู่แล้วนะครับ ตัวถังบอดี้เดิมๆจะเป็นสีบรอนซ์เงินครับ ซึ่งลงในเล่มเป็นสีเทานะครับ เราได้ทำการปรับเปลี่ยนเต็มระบบนะครับ เป็นสี 2K เทา Sonic Grey FK ครับผม เบอร์ตรงนะครับผม เพราะฉะนั้นมุกจะออกเป็นสีชมพูนิดหนึ่งนะครับผม เวลาโดนแดด แต่เวลาเข้าร่มก็จะออกสีเทาๆอย่างเงี้ยนะครับผม ในส่วนของช่วงล่างครับ ช่วงล่างเราจัดทำโดยบางพลัดโชคอัพนะครับผม ก็ทำการโหลดโช้คโหลดสปริง จัดทรงนะครับ เต็มระบบไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นบูชแคมเบอร์ บูชคันชักคันส่ง ยางซีลเพลาทุกอย่างนะครับ เราได้จัดการเก็บรายละเอียดมาหมดแล้วนะครับ ก็จัดทรงในส่วนของ 2 นิ้วสอดครับ เพื่อนๆท่านใดติดปัญหาหรืออยากปรับแต่งรถตามสภาพนี้ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของภายนอกเราก็เน้นให้คลีนนะครับ เน้นให้เดิม เน้นให้เข้ากับยุคสมัยในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เราก็ได้ทำการปรับแต่งโดยช่างฑูรย์ Honda Everything นะครับ ไม่ว่าจะการตรวจเช็คระบบไฟ ระบบเครื่อง ระบบเกียร์ ระบบซีล ระบบสายพาน ทุกอย่างครับ เราเตรียมพร้อมสำหรับท่านที่จะนำไปใช้งาน ฟูลระบบครับ 100% เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย ว่าเราจะสามารถใช้งานรถคันนี้ได้อีกยาวนานครับผมนะครับ ในส่วนของภายในรถคันนี้ค่อนข้างจะสะอาดอยู่แล้วนะครับ เดิมๆนะครับ เราก็มาเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะ ซึ่งอาจจะมีอายุการใช้งานยาวนานนะครับ ให้เป็นเบาะ Vtec ตัวใหม่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็จะจัดการในส่วนของตรงนี้ เก็บรายละเอียดให้ท่านหมดนะครับผม รถคันนี้เป็นรถ Restore ของ JP Car เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ ในส่วนของการใช้งาน การขับนะครับ รับประกันครับว่าขับคันนี้ค่อนข้างดีมากครับผม นี่ไงติดต่อมาตามเบอร์ที่ให้ไว้